วันนี้มีโอกาสดีๆนะครับได้เลี้ยงโต๊ะจีนชาวบ้าน มีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปวิดีโอนะครับแฟนคลับนะ เฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสองสิงหาแล้ววันแม่แห่งชาติปีนี้ดิวก็ทำการเลี้ยงโต๊ะจีนชาวบ้านนะครับ เหมือนเดิมครับ นี่ตอนนี้รถโต๊ะจีนมาฮอดแล้วครับพี่น้องนะครับ ทีมงานก็มาครับ วันนี้ตอนเย็นดิวมีงานเลี้ยงนะครับก็คืองานบ้านน้องดิวเป็นงานฟรีนะครับพี่น้องนี่ งานฟรีครับ เลี้ยงชาวบ้านเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับทุกคน วันนี้จัดโต๊ะจีนให้กับชาวบ้าน หมู่บ้านสิงห์ไครนะครับ กำลังจัดโต๊ะพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับ ผู้มาจัดโต๊ะกับกินบ่ครับ ต้องกินด้วยครับ
ขอโต๊ะหนึ่ง
ผู้มาจัดโต๊ะก็ต้องนั่งกินนะครับ
คุณดิวขอโต๊ะหนึ่ง
ได้ครับ
มันขานกลับขึ้นเมียมันขานกลับขึ้นเมียขานตีรถขึ้นมาอีก
<laughs> น้องดิวจัดตลอดเลยเนาะ
จ้ามารู้ค่ะ
มาตลอดพี่น้องๆสุผู้สุคน
พนักงานโต๊ะชุดหนึ่ง
นี่ครับเป็นตัวแทนของลูกชายคนหนึ่งนะครับที่ ทำฝันให้กับ พี่น้องสาวบ้านเฮาพี่น้องนะครับโต๊ะจีนเพิ่งกำลังตั้งโต๊ะอยู่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงประมาณสี่โมงแลงครับนี่ ทีมแม่ครัวกับพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอชาวบ้านมาครับพี่น้องรอชาวบ้านนะครับ อันนี้น้องดิวอัปเดตบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศบ้านเฮา นี่ครับฟังนี่กะเป็นทีมงานแม่ครัว มาแล้วมาแล้วอู้ขนลุกเลยคุณอิน อิ่มใจอิ่มสุขอิ่มบุญ แม่ครัวเตรียมตัวแล้วไปเบิงพับน้องดิวพาไปเบิงแม่ครัว อันนี้จะเป็นทีมงานแม่ครัวพี่น้อง นี่ เตรียมกับข้าวแล้วเย็นนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสองวันแม่แห่งชาติทีมงานแม่ครัวรวมทรัพย์โต๊ะจีนใช่ไหมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
รวมทรัพย์โต๊ะจีนนะครับใครที่อยากจ้างงานในอำเภอเกษตรวิสัยหรือในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โทรหาได้รวมทรัพย์โต๊ะจีนเบอร์โทร
โทรค่ะคุณแม่
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สอง
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สองนี่เลยสองเลยครับรวมทรัพย์โต๊ะจีนพี่น้องศูนย์แปดเก้า เก้าสี่สอง แปดหกสองสี่นะครับ มิชลินอร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยน้องดิวไม่จ้างนะ อันนี้มาหลายงานแล้ว มาหลายมาหลายเทือแล้วนะครับแม่แม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค
ขอบพระคุณมากเลยค่ะน้องดิ
นี่ อันนี้เป็นทีมงา
ว
่ะ
นอยู่หลังบ้านน้องดิวนะครับ
ค่ะ
นี่พี่สาวพี่เอ๋ที่น่ารักนี่
ค่ะ
มาย่ำใดกันตอนน้องตอนพี่ตอนน้องตลอดนะครับ ทีมงานโต๊ะจีนวันนี้มีปลาด้วย มีเมนูหลักๆก็คือปลา
ปลานึ่งบ๊วยค่ะ
ปลานึ่งบวยค่ะ
ปลานึ่งบวยอะไรบ้างครับอ่า
บ๊วยค่ะ ต้มจืดค่ะ
มีปลานึ่งบวย มีต้มจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ
อ่า
ขาหมูค่ะ
แล้วก็มีขาหมูพะโล้ค่ะ
โอเค
แล้วก็
ผัดผัก
ครับ
ข้าวผัดค่ะ
รวมค่ะ
นี่เลย
แล้วก็ยำรวมนะคะ
นี่ครับ ทีมงานแม่ครัว
แล้วก็มีบัวลอยไข่หวานด้วยค่ะ
แม่ครัวคุณภาพครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ น้องดิ
นี
เจบีคน
วแม่
่
สวยค่
ขอบคุณมากเลย
น่ารักมาก
ะ
ลูก
ติดต่อแม่แม่คนไหนได้ครับ
แม่คนนี้ค่
แม่วีค่ะ
ติดต่อแม่วีนะครับรวมทรัพย์โต๊ะจีนนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดหรือในร้อยเอ็ดโทรหาแม่วีเลยพี่น้อง
ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
น้องดิวไว้ใจรวมทรัพย์โต๊ะจีนครับ
ถ้าไม่รู้จักก็โทรผ่านน้องดิวก็ได้นะคะ
เอ อ ติดต่อผ่านน้องดิวก็ได้นะครับ
ค่ะ
ราคาก็น่ารักนะครับ นี่พี่น้องนะครับ
อิ่มอร่อยที่โต๊ะจีนรวมทรัพย์นะคะกับแม่วีค่ะ
โอ้โห แม่วีฝากร้านใหญ่เลยนะ
ก็นั่งดิวใจดีเนาะแม่วีก็ต้องคุยด้วย
เออ น่ารักมากขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ ตอนนี้รอชาวบ้านนะครับนะ วันแม่แห่งชาติน้องดิวมาทะน้องดิวมาเห็นแบบนี้ดีดีบ่แม่
ดีมากเลยลูก
ดีค่ะดีดีค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงชาวบ้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะดีมากเลย
ขอให้น้องดิวมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะค
ขอให้เจริญเจริญนะค
ขอบคุณคร
ะ
ะ
สุขัภาพแข็งแรงด้วย
บ
ขอให้เจริญเจริญนะ
มาอันดับหนึ่งเลยค่
เย
คะ
ะ
่
นี่แหละดีมากเลย
วันนี้งานฟรีนะครับหลาย ๆ คนก็ถามกินฟรีด้วยครับ
ค่ะ
งานฟรี
กินฟรีอิ่มอร่อยด้วยค่ะ
งานฟรีมีห่อกลับด้วย
ไม่อร่อยบอกนะคะ หรือว่าไม่อิ่มบอกนะคะ
เอ่อ
เดี๋ยวเพิ่มเติม
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แม่แม่ครัวเห็นแล้วก็กินนะเด้อครับ
ค่ะ
อ่า แม่ครัวอีกหนึ่งโต๊ะนะครับกินน้ำกันมวลมวลครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมาก
ค่ะ
นี่ วันนี้น้องดิวเหมาด้วย น้องดิวเหมาไอศครีมมาด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวรอชมบรรยากาศพี่น้อง รอชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็ดิวอัปเดตสถานการณ์เลยครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหา สองห้าหกหก นะครับ ก็คือล่าสุดนี้นะครับ เป็นคลิปล่าสุดนะครับเลี้ยงโต๊ะจีนชาวบ้านพี่น้อง มีความสุข happy นะครับ เดี๋ยวรอชาวบ้านมาด้วยครับพี่น้อง เฮงเฮงปังปังๆครับ ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้อิ่มบุญ อิ่มสุข อิ่มใจ อิ่มเอมใจ อิ่มทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะครับนะ เงินเหลือกินเหลือใช้ทุกท่านนะครับ ร่ำรวยมหาเศรษฐีทุกท่านเลย นะครับ